ใกล้แล้วบิวว่าฟาร์มอีกสักสองสามรอบบิวจะซื้อเรือได้แล้ว
ว้าวแล้วคุณบิวแต่งแล้วใช่ไหม
แล้วคุณคิมเมื่อวานนะแต่งรถซะจนแบบ แต่งรถเหลือเงินหมื่นเดียวทั้งเนื้อตัวไม่ถึงด้วยมั้งพันเดียวมั้งพันเดียว
อ่า เฮ้ย แต่งเลยขนาดนั้นวะ
เอารถไอ้นี่ด้วยไง รถเพื่อนใหม่ไปแต่งด้วยไงต้องเห็นต้องเห็นรถคุณคิม
รถสุลต่านเหรอ
ต้องเห็นต้องเห็น เข้าใจเหตุผลก็ยังที่อาบ็อกบี้เงินหมด
<laughs> เนี่ย รถคันเนี้ย
สวัสดี
ฮัลโหลอาหลี
เราควรซื้อปืนเก็บไว้ไหม
ก็ควรจะมีนะแต่อาจจะต้องปรึกษากับตำรวจก่อนว่า ต้องมีใบอนุญาตอะไรหรือเปล่า
อ้วเห็นมันมีขายอะไม่ต้องปรึกษาหรอกเดี๋ยวตำรวจไม่อนุญาตอ้วก็แอบซื้อดีกว่า
<laughs>
เราต้องใช้ยิงซอมบี้อีกนะ
เออ
เดี๋ยวอ้วโทรหาอาไก่ก่อน ฮัลโหลอาไก่
ว่ายังไง
อ้วว่าอ้วจะไปซื้อปืนแหละ
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปเลือกก่อนเจอกัน <laughs>
นี่อะไรบ้างเอ่ย
ราคาแพงอยู่นะ มีปืนพกอะถังหมื่น
โอ้ โหตังค์ผมไม่น่าพอว่ะถ้างั้นอะ
โอ้แพงแพง ถ้าพกมาเชเต้จะผิดไหมมะ โอเค เราจะถือ เอาดีๆนะเราไม่ควรถือเดิงอย่างนี้นะหรือต้องลกจากนะ
Yo, what's up?
หรือเบิกลกมาก่อนสิ อ้วอยากชวนไป ขับรถเพื่อที่ว่าอ้วจะอัดวิดีโอซ่อมซ่อมรถให้สวยกันก่อนนะทุกคนก่อนจะไป ขับจากนี่ไปไหนดีนะจะได้วิวสวยๆเอาวิวสวย
ปอาอาอาดาซีดีกว่า
ๆโอเคงั้นทุกคนบุ๊กไปสนามมวยก่อน
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me.
Cause I'm my own worst enemy. Only if I let it be. I can control anything if I can just think carefully. I control my destiny. Deep up in my mind I manifest it. Every morning I wake up obsessed and everything I do, I do the best. And deep within my mind, you know I'll always manifest it.
ไหม
ทุกทุกคนมาถ่ายรูปกันครับ
ได้นะได้นะสวยอยู่นะเออ
คุณคุณหลีคุณหลีถ่ายรูปหน่อยคุณหลี
มาถ่ายรูปรวมกันเถอะ
อันนี้ก็เกินไปว่ะ
อะไรแต่ละคนแต่ละคนเออถือขวดเบียร์โอเคอยู่ หมูพาเพื่อนมากินเบียร์ริมทะเลเลย โอ้โหทำเป็นทำงาน
<laughs>
เอานะสามสองหนึ่ง
อาลีอาลีอาลี
ว่าอย่างไร
ไอไปไปที่เรือยศนั้นไหมเรือยศอ่ะไปถ่ายรูปกัน
ว่ายน้ำไปเหรอ
ใช่ใช่ใช่ว่ายน้ำไป
มันว่ายังไงวะ
ไปนะ
สอนผมว่ายน้ำด้วยแล้วกัน
A few moments later.
อ๋อเรือมันมีไว้ทำอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยตรงนี้ก็สวยนะเนี่ย
เออแสงมันเข้าตรงนู้นพอดีเลย
ใช่ตรงนั้นน่ะ แสงมันโอเคเลย แต่ยืนยืนตรงช่วงเนี้ย แต่ว่าวิวข้างหลังมันก็จะเป็นเมืองไง
เฮ้ยบรรลัยแล้วกูอ่า
จิกหายเลี้ยว เสียงโหยหวงเมื่อกี้มันคืออะไร
ไว้อะไรให้กับเขาสามนาที
ลิฟ เสียงจมน้ำวะ
อ้าว
ไม่ได้
เฮ้ยบาร์นี่มันดีว่ะ
เอาไป
ใจมันกลับคิดจะดีกว่าไหม
โอเคเพลงร้านเหล้าก็มา
เพลงคงได้เลยโอ้ยมึงโก้หักอ่ะ
ได้ครับ
อาลี อาลีได้ยินบอ
ได้ยิงแล้ว
ผมอยากเป็นนักฆ่า
ได้ดิ เดี๋ยวว่าไปประกันตัวให้
เออ
ผมอยากเป็นคนที่ปกป้องคนในแก๊ง
ดีมากมันต้องมีคงอย่างนี้ในแก๊งเรา มันต้องมี
ใช่ใช่ใช่
งานสกปรกยกให้จอนแล้วกัน เช่นล้างส้วม ล้างจาน
โอเค โอเค
นั่นไม่ใช่ นั่นมันสกปรกจริงๆเลยนั่นแหละ
บอบอบอ
งาน
A few moments later.
เดี๋ยวเดี๋ยวไปรับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โกน
อยู่แลนแดงเพื่อน
อาเบกนี่ไอซีชื่ออะไรคะ
ชื่อใครครับ
ใครอ่ะ
ใครอะ
ใครอ่ะ
ใคร
ไอสัตว์ปวดหัวเลย
หมายถึงอาเบกอะแหละอาเบกอาเบกอะ
ยัง
ชื่อใคร
ก็หมายถึงอาเบกไง
ก็ชื่อใคร
ยังไม่ทันเริ่มเลย
ชื่อของอาเบกในไอซีอ่ะ
ชื่อใครทาคากิ
อ๋อชื่อแบบคงญี่ปุ่น อ๋อเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น
ใช่แล้ว
อาจองสังอาจองสังนี่เป็นแบบว่าเป็นญาติส่วนไหนของอาคุงบ๊อบบี้
จะพูดยังไงดีความความสัมพันธ์มันซับซ้อน
เปียกเปียก อย่าบอกนะ
ตก
ว่าคงคุยกันเหรอ
หรือว่ารักฉัน รักฉันพี่น้อง
หรือว่าเป็นเพื่อนสนิทคลิกไม่ซื่อ
หรือเป็นหรือเป็นเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
หรือว่ามากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่คงรัก
ใช่หรือเป็นแค่ friend zone
เป็น เป็นเป็นเพื่อนที่รู้จักกันต่างแก๊ง
ในที่สุดแก๊งเราก็มาครบห้าคนละ
ไม่รู้ครับ
อาไก่อาไก่เก็บขวานนะครับน่ากลัวไป มันดูไม่น่ารักเลย
ใช่ผมไม่ผมไม่ผมไม่น่ารักสายตาใครอยู่แล้วนี่
น้อยใจวาเวน้อยใจ
เดี๋ยวไปง้อก่อนเดี๋ยวไปง้อก่อน
ต้องรอแล้วโอ้โหหลบหลังต้นไม้
โอ้ โห อาไก่งอนมามาโอบหน่อยอาหลีอาหลีมา
โอลิชิคขอหนีก่อนดีกว่าเหม่งว่ะมึงมีกิ่งด้วยเป็นเสียงที่มีกิ่ง แล้วดูท่าหนีดิ ว่าว่านะเราควรจะไป จกปูนดีกว่านะเมื่อตำรวจมันน้อยขนาดนี้ เออขับวนหาแยกกันหาเลยก็ได้ว่ามีจกปูนตรงไหนบ้าง
จะมีตึกเนี้ยตึกเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
งั้นไปที่ตึกตรงนั้นก่อนแล้วกันแล้วค่อยแยกกันอีกทีนึง
นี่สองปูนแล้วก็มุมนู้นอีกสองปูน ใช่น่าจะเป็น mini quest
มันทำอะไรมั่งวะ
ต้องลองอ่ะไม่แน่ใจแล้วแต่ประเทศ
เฮ้ยได้ปูนหนึ่งอันเอ้ยแสดงว่าอ้วทำสำเร็จโอเคไปต่อเลย เฮ้ยมีกองนึงมันไม่มันไม่จกอันเนี้ยอ่าบ๊อบบี้
อ่ะดิบาร์บี้
ใช่เหรอ
เออจกไอ้กองนี้ดิ
ลองเลย
คลิกเมาส์ซ้ายนะ
ตำรวจออกละ อ๋อนี่ไงไปละไปละ
ตามตามอาใคร
ตำรวจมาตำรวจ
ไปเลยไปเดี๋ยวนี้อาใครไปเลย
น่าจะรอดแล้วบ๊อบบี้อะ บ๊อบบี้อะ
โอ้ไม่รู้ไม่เห็น ไม่ใช่ว่าอีดงจักเหรอ
ตกน้ำ
เกม รถตกน้ำ
โหนี่ทิ้งแย่ยิ่งกว่า <laughs> ตกใจ
นี่ไงจอดตรงนั้นเนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง แล้วไหนรถเรือ พังแล้วเออเบิกแล้ว งั้นต้องไปเบิกรถก่อน
รถแรงจัด
Wanna die in the nighttime. Only time I feel pain when I'm feeling love.
อะไรนะ
ฮัลโหลเป็นไงบ้าง
อ่าเขาเอาไปเล่นการพนันในตลาดพี่
อ๋อแล้วคราวนี้มันไม่ติดลบแค่เงินในตัวแต่มันติดลบยันเงินในธนาคารเลยเหรอ
ใช่ครับก็เหมือนเงินติดลบอะพี่
ทำไมเงินเราถึงติดลบในบัญในธนาคาร
อาไก่ด้วยเหรอทั้งสองคนเลยเหรอ
ใช่ครับเขาเอาไปเล่นอีหวยสองคนเลย
เดี๋ยวรอก่อนคุณบิวเขาคุยกัน
เย็บเป็ด
อ๋อโอเค
<laughs>
โถเอ้ย เมื่อกี้ตำรวจโทรมาบอกว่าสรุปว่า อาไก่กับอาจองสังเอาเงินไปเล่นคาสิโนหมกตูดแล้วมาบอกว่าบัคติดลบสองพันห้า
<laughs>
เวงจริงๆ
อุตส่าห์จะแอบมาเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลอาไก่อยู่ไหน
เออ
เติมน้ำมันแป๊บ
ฮัลโหลเออโดนตำโดนตำรวจรวบ
อยู่ไหน เย็บเป็กหรือตัวตำรวจจับเหรอหรืออยู่ไหน
ไม่รู้ดิฉันไปทำผิดอะไรไม่รู้อะ
หรือจกปูนปะเนี่ย
ไม่ไม่ได้จกอะ
แล้วทำไมหรือโดนจับโดนจับเรื่องอะไรตำรวจบอกไหมอยู่ไหน
ไม่รู้อะตรงที่แข่งมา
ที่แข่งม้า
ใช่แล้ว
ไปโดนจับตรงนั้นเหรอตอนนี้ตำรวจปล่อยยัง
ไปแล้ว น่าจะ
งงงงงมากตรวจแป๊บเดียวแล้วก็ไปแค่นั้น
ใช่แล้ว
โอเคเขายังชั่วนะทุกคนจะไปตามหาจังไก่กันจะเอาของเอาปูนไปเก็บที่เลเบลก่อนจังไก่ก็เอาปูนไปเก็บที่เลเบลก่อนดีกว่าเจอกันเลเบล
ได้เลย
เหมือนว่ามันมีเคส ว่าแบบ เหมือนเหมือนมีคนขโมยแล้วอาไก่อ่ะก็ก็ขี่รถตามไป
อ๋อใช่ก็คืออ้วเองแหละ
อ้าว
อ้วจกปูงอยู่
<laughs> อ้าวจะปูนเหรอ
ใช่อ้วลองจกปูงอยู่กับอาบ็อกบี้
อ๋อเหรอ
ทีนี้มันคงแจ้งเตือน
แล้วคืออะไรนะ ของของผมเจอตำรวจที่โคตรพระเจ้าเลย บี้รถผมเกือบพังอ่ะ
เย็กเป็ก
ใช่เหรอ
เขาคิดว่าลือคือคงขโมยหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ